สวัสดีค่ะคอสตามาแล้วมามานะคะมามาเดี๋ยวนี้นะคะเราจะมาแชร์นะคะหรือเราจะมาแบ่งปันในเรื่องของ3เทคนิคนะคะ3เทคนิคนะที่จะเร่งความโชคดีนะแล้วก็สปีดความสำเร็จนะวันนี้นะคะถ้าคุณรู้นะคะแก่นนะแก่นของการทํางานของกฎแรงดึงดูดนะคะคุณจะ เขาเรียกว่าคุณจะในระมีเสกสร้างอะไรได้หมดถ้าคุณเข้าใจแก่นนะคะเหมือนว่าจะเปรียบเทียบยังไงดีอืมอธิบายลำบากเนาะคำว่าแก่นเนี่ยวันนี้นะคะมันเหมือนมันเหมือน สูตรเอ่อสูตรฟิสิกส์หรือสูตรเคมีตัวหนึ่งอะที่เมื่อเวลาเราผสมสูตรออกมามันจะต้องได้แบบเนี้ยแล้วมันจะต้องเป็นแบบเนี้ยเออถ้าวันนี้นะเราเข้าใจนะคะหลักการทํางานของกฎแรงดึงดูดนะไม่ว่าคุณจะเสรสร้างในระมิดอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนะคะคู่ค้องนะความรักนะการเงินความมั่งคั่งชีวิตในทุกๆด้านของคุณมันจะ เสกได้ราวกันในละมิตรนะคะถ้าคุณเข้าใจแก่นของมันซึ่งแก่นมันมีอยู่แค่ไม่กี่หัวข้อเองนะคะซึ่งเนี่ยโค้ดเองนะคะก็ปฏิบัติตามนะคะเมื่อเข้าใจแก่นนะเขาเรียกว่าตื่นรู้เลยนะคะว่าของแก่นของการใช้กดแรงดึงดูดมันง่ายแค่นี้เองเหรอมันทําแค่นี้เองเหรอแล้วมันก็ได้ผลลัพธ์จริงๆด้วยนะคะวันนี้โค้ดออกมายืนยันในที่บอกลหลายๆคนนะคะช่วงระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนสามารถสร้างรายได้เร็จหลักนะคะจากกดของแรงดึงดูดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะโดย ครูนะของโค้ดนะก็คือครูรุ้งนั่นเองนะคะรักสุดจิตสุดใจเลยนะคะเพราะครูรุ้งนะคะที่ทําให้วันนี้นะคะโค้ดนะได้มาเป็นจุดยืนตรงนี้นะคะเพราะว่าถ้าวันนี้ไม่ถ้าวันนั้นไม่มีครูรุ้งนะคะก็คงไม่มีโค้ดสีตาวันนี้นะคะ,ะครูรุ้งนะคะเป็นผูเ้เปิดประตูแสงสว่างนะคะให้กับสีตานะได้ตื่นรู้ทุกวันนี้ขอบคุณครูอย่างสุด,สดจิตสุดใจเลยนะคะที่ เป็นผู้ให้เป็นผู้สร้างนะให้กับสิตาได้ประสบความสําเร็จและมีความสุขนะคะ mm hmm. ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันและเป็นจุดยืนนะคะในการที่มาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับหลายๆคนด้วยนะบางคนเอ๊ะทำไมยังถึงไม่เข้าใจสักทีสิตาก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้และพัฒนานะ mm hmm. ในเรื่องของอัปเกรดตัวเองให้ให้พัฒนาตลอดเวลานะคะ mm hmm. เรียนแลนด์มาร์คคอรัลเรียนแพชชั่นทูเวลเรียนแพชั่นทูเลิฟเรียนมาเยอะมากๆเลยนะคะ ดีไหมดีทุกคอร์สเลยนะคะทุกแคมป์ทุกสัมมนานะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราอาจจะเขาเรียกว่ายังไม่ถูกจลิตดนะักับตัวเรานะทุกอย่างได้ได้ความรู้ได้พลังได้การพิจาณานะคะอัปเลเวลตลอดเวลาแต่วันนี้นะคะมันถึงสุดนะที่เรานะต้องใช้คําว่าตื่นรู้เลยทีเดียวนะคะเพราะเมื่อเราตื่นรู้ขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างค่ะคุณมันมันง่าย ราวกับเดรัมิดนะที่เคยได้ยินคนอื่นเขาบอกมาว่าต้องทํางานหนักๆสี่ต้องทําเหนื่อยๆสี่ต้องทําเยอะๆสี่มันตรงข้ามหมดเลยนะคะกับการใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะแล้วต้องบอกเลยนะคะคุณว่ามันง่ายมากนะคะเพียงแค่คุณนะเข้าใจแก่นของกฎแรงดึงดูดนะคะคุณนะจะสร้างอะไรคะ่ะนะคุณจะสร้างอะไรล่ะมันง่ายราวกับบีบิ้วเลยนะคะ,ะนะานะนะโอเคไหมคะ ครอบครัวเรามาเยอะนะ LOA นะคะเนี่ยเขาบอกแล้วนะคะวันนี้นะสะิตาก็อธิษฐานจิตนะโค้ดเองก็อธิษฐานจิตนะคะก็ขอให้เจอกัระยานมิตนานะมาร่วมนะมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กันและกันเนาะเออวันนี้นะคะเทคนิคการดึงดูดความโชคดีที่โค้ดใช้นะคะแล้วก็เห็นผลมากๆเลยนะคะอะข้อแรกนะคะคืออะไรรู้ไหมคือภาษากายค่ะวันนี้นะคะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะคือภาษากายค่ะคือการที่เรานะคะต้องนะต้องมีอารมณ์ f e ล l i n g นะคะหรือการแสดงออกนะให้ตัวเราเนี่ยมีความสุขนะมีความสุขใช่นะคะวันนี้นะที่โพสต,ตื่นมาในทุกๆเช้านะคะมักจะรู้สึกกับตัวเองอย่างแรกเลยคือมีความสุขจังเลยนะภาษากายค่ะทำตัวเองให้มีความสุขไงคะยิ้มค่ะ อ,อ,อาบน้ำปั๊บแต่อุ้ยน่าเด็กจังเลยนะคะเราใส่โปรแกรมให้ตัวเองทันทีนะคะเหมือนที่โค้ดเคยบอกโปรแกรมจิตนะคะใส่ภาษากายนะให้ตัวเราก่อนวันนี้นะคะคุณอยากจะช่วยคนจมน้ํานะคะคุณจะช่วยเขาไม่ได้หรอกคะ่ะถ้าคุณว่ายน้ําไม่เป็นนะวันนี้ก่อนที่เราจะมาเป็นจุดยืนได้เราต้อง ช่วยตัวเราให้ได้ก่อนฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยนะคะคุณนะต้องใส่ภาษากายนะคะให้ตัวคุณมีความสุขก่อนฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมการใส่ภาษากายง่ายๆเลยนะคะก็คือการชื่นชมตัวเองนะเออมองเห็นตัวเองในจุดดีต่างๆนะคะชื่นชมแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะอย่างโค้ดี่ย ฟันสวยจังเลยก็ยังชมเลยฟันขาวจังเลยชมนะทุกสิ่งทุกอย่าง everything ของตัวเองนะคะภาษากายสําคัญมากตื่นเช้ามาลืมตาบุกยิ้มเลยนะคะยิ้มก่อนเออยิ้มด้วยหัวใจนะคะไม่ใช่ยิ้มเพราะ,สะแสยะยิ้มโอเคไหมพอเราเนี่ยเริ่มใส่ building ของอารมณ์ของความรู้สึกลงไปนะภาษากายที่ ภาษากายทําอะไรได้บ้างนะคะนอกจากเราแสดงออกกับตัวเราแล้วว่าเรามีความสุขนะยิ้มนะคะยิ้มหัวเราะฝึกหรือ,อยังคะเคยมีคอร์สนะที่เขาบำบัดโรคด้วยกันหัวเราะคุณเคยได้ยินใช่ไหมนั่นเลยคะ่ะก็คือการที่เราฝึกภาษากายนะให้เราหัดมองนะเรื่องแม้เพียงเล็กน้อยก็ให้มันมีความสุขนะเจอเออเจอรถติดนะก็หัดลองยิ้มดูบ้างนะคะเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณที่ดีให้กับร่างกายเราให้รู้สึกสดชื่นนะแจ่มใสเออนะซึ่งมันจะนําพามาซึ่งจุดเริ่มต้นนะคะใน การที่เราจะไปสู่ข้อสองค่ะคือการขอบคุณนะวันนี้สิ่งที่เราต้องทํามากๆเลยนะคะทุกครั้งนะคะเวลามีโชคดีมีเรื่องราวดีๆอะไรเข้ามาแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะให้คุณขอบคุณด้วยหัวใจแบบเฮ้ยมันสุดยอดอะ่ะมีคนซื้อกิฟต์ให้ตัวหนึ่งคุณก็ต้องขอบคุณแบบสุดยอดค่ะนะอันนี้นะคะคุณกําลังส่งคลื่นนะคะที่เป็นคลื่นบวกๆไปดึงดูดของที่มัน เขาเรียกว่ามั่งมีมั่งคั่งความโชคดีเข้ามาหาคุณอีกมันไม่อาจจะไม่ใช่กิฟต์หรอกคะ่ะอันต่อไปอาจจะเป็นเช็คเงินสดก็ได้หรือคุณอาจจะเดินไปดึงดูดลอตเตอรี่นะคะรางวัลใหญ่มาให้คุณก็ได้ฉะนั้นเนี่ยแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะข้อ2นะคะคือการขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะขอบคุณยิ่งคุณขอบคุณยิ่งใหญ่นะสานึกรู้คุณและซาบซึ้งนะคะในสิ่งที่ มีคนให้คุณหรือแม้กระทั่งคุณไปเจอเหรียญหนึ่งบาทคุณก็ต้องสํานึกรู้คุณแล้วก็รู้จักขอบคุณกับสิ่งน,าน,าน,านาั้นนะนะอย่างโค้ดเองเนี่ยทำทุกวันเลยอย่างโค้ดเองนะคะไม่ว่าลูกค้านะจะโอนยอดเงินเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งนะคะใครซื้อขนมซื้อของฝากมาให้เราเราจะอขอบคุณมากนะเออหรือแม้กระทั่งคนชื่นชมเราเราก็ต้องมีการที่โต้อตอบกลับไปด้วยวอร์บรชั่นที่เต็มอิมอออ่มอเอออิ่มเอมมีความสุขนะคะแล้วคุณจะดึงดูดความโชคดีมาอย่างแน่นอนอนะีีโค้ชใช้ประจํานะคะแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยห้ามมองข้ามนะคะมีคนส่งลิควิดให้เราอันหนึ่งก็ต้องขอบคุณแบบสุดๆเออย่งขอบคุณเวอวังอลังการนะคะ เล่นใหญ่เขาไว้นะคะเล่นใหญ่เขาไว้ความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังนะคะฉะนั้น,เ,นเมื่อคุณเล่นใหญ่ไปนหนึ่งว่าโอ้โหกิฟตฝั่งเพชรเออ,อน,นะกิฟตฝั่งพรุรมูลค่าสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ,ค,ะคุณรู้สึกแบบนั้นออกไปนะคุณจะยิ่งดึงดูดนะคะเรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณอย่างปาฏิหารคิค่ะเพราะโค้ชเป็นคนหนึ่งที่ปาฏิหาริ์เกิดขึ้น วันค่ะขอบคุณทุกสิ่งแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะมีเรื่องใหญ่ๆก็ยิ่งต้องขอบพูดขอบคุณเลยโอเคไหมคะอ่าโอเคไหมคะเพราะบางคนมองข้ามไงอยากจะบอกขอบคุณค่ะขอบคุณแต่สิ่งที่คุณมองเห็นแตบ่บางสิ่งบางอย่างคุณลืมขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะอย่างเช่นฟันของคุณ โอ้ยบทเกี่ยวอาหารอยู่กับฉันมา30ปีเธอก็ยังแข็งแรงนะเคยไปหาหมอฟันเลยน่ารักจริงๆเออเคยขอบคุณตัวเองแบบนี้ไหมคะเออมันต้องมาเต็มน,นะคะแบบนี้นะนึกอะไรได้มีลูกค้าโอนเงินคุณต้องขอบคุณออเดอร์ขอบคุณลูกค้าขอบคุณสินค้านะรักเธอจริงๆเออนะต,ต้องขัดขอบคุณแนมะ้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะเป็นการฝึกจิตระดับหนึ่งนะฝึกจิตได้สํานึกคุณให้ดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณได้อย่างมากมา,กายและคุณจะเป็นคนที่ลัคก,กี้มากๆนะคะลัคก,กี้บอยลัคก,กี้โกร์นะ ะ,ะเออนะเพราะว่าวันนี้โค้ชใช้หลักการนี้นะสำเร็จเร็วมากนะคะอืหนึ่งเดือนรายได้เจ็ดหลักนะควรเชื่อนะจ๊ะขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยอย่างหมอนขานาฬิกาแหวนนะคะสร้อยต่างหูนะคะทรงผมเราคิ้วเราขนตาคอนแทคเลนส์นะคะขอบคุณให้หมดนะคะ วันนี้นะคะเมื่อคุณส่งสัญญาณของความสำนึกรู้คุณออกไปเนี่ยจักรวานนะเขาจะรู้สึกว่าคนคนนี้น่ารักจังเลยคนคนนี้น่าเอ็นดูจังเลยนะคะจักรวาลก็มักจะส่งของขวัญของฝากของพิเศษนะที่เป็นสเปเชียลสำหรับเราหรือลักชูรี่สำหรับเรามาให้เสมอเสมอนะคะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทําบ่อยๆเลยคือการขอบคุณนะอย่าลืมนะคะวันนี้สิ่งสําคัญมากๆเลยคือการขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะโอเคไหมข้อหนึ่งภาษากายแล้วนะข้อ2คุณต้องขอบคุณนะคะโอเคไหมอืม เทคนิคที่3นะคะคือการที่คุณนะคะต้องเล่นใหญ่ค่ะคือการแอส s ีฟที่เมื่อวานนะโค้ดได้บอกหัวข้อไปนะคะวันนี้นะคะให้คุณนะคะเห็นภาพตัวเองในทุกๆก,การเป็นที่คุณอยากจะเป็นเข้าใจสิ่งที่โค้ดพูดไหมคะเข้าใจสิ่งที่โค้ดพูดไหมคะ ออคือการที่คุณนะคะต้องสวมการเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็นในทุกๆช่วงอิริยาบถยาหลุดหลุดเมื่อไหร่ดึงสติค่ะเพราะคนส่วนใหญ่จะลืมเรื่องนี้แล้วก็มักจะ ทำได้เพียงแค่ชั่วครู่ชั่วคราวฉะนั้นเนี่ยโค้ดเลยสัดโปรแกรม21วันนี้ให้คุณอยู่กับโค้ดแบบว่า21วันนี้คนอื่นยังเดินบนดินแต่เราไปอวกาศแล้วนะคะเพราะเราได้รู้หลักการของการทำงานของ,ของแลรนดึงดูดนะคะคุณอย่าลืม a s d F E ข้อนี้นะคะโค้ดบอกเลยว่ามันดึงดูดได้อันนี้ถือว่าเร็วนะสำหรับโค้ดนะคะเพราะว่าเมื่อเราสมการเป็นนะอย่างโค้ดเองเนะี่ยสมการเป็นอายุน้อยอยลานเดินไปไหนต้องทำยังไงคะ อย่าลุดน,นะคะเออประหนึ่งคุณกาลังเล่นบทบาทบทบาทหนึ่งหรือสมมติว่าเขาจ้างคุณไปเป็นดาราค่ะคุณก็ต้องสวมบทบาทการเป็นนั้นเลยนะคะยิ่งคุณสวมเยอะนะตลอดทุกวันคีปลุกนะคะคีปลุกในการที่คุณจะเป็นได้ดีเท่าไหร่นั่นนะคะคุณผู้ควรนะที่จะได้รางวัลชิ้นใหญ่จากตรวาลน,นะคะไม่ว่าคุณจะทําอะไรมันก็จะสำเร็จง่ายดายลาวกเศษสร้างในละมิดเลยอืมคุณต้องเล่นใหญ่ เล่นใหญ่นะคะแอปใหญ่นะคะห้ามหลุดเฟรมนะคะเพราะว่าบางคนพอรู้สึกก็คือมโนจิตนึกได้นะคะแอคชั่นเพียงแค่บางครั้งนะคะแต่สำหรับโค้เนี่ยแอคชั่นตลอดเวลาเมื่อเราสวมการเป็นสิ่งไหนแล้วนะคะคุณจะดึงดูดสิ่งนั้นสมมุติว่าคุณสวมการเป็นการที่คุณมีแฟนที่แฟนคุณน่ารักอ่ะคุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกที่มีแฟนที่ดีมากๆคุณต้องทําตัวแบบไหนนะคะ คุณจะเหงาหอยเศร้าส้อยไหมละคะเดินไปไหนเนียหนันงน <ะ S 2> ตาตกไหมคะนั่นนะตาปู่ตาบวมมันก็ไม่ใช่ถูกไหมคะคุณก็ต้องแอคชั่นในการที่ปุ้ยฉันเป็ผูห้หญิงโชคดีอะแกฉันมีแฟนยังกถูกแจ็คพอตอะไรเงี้ยคุณต้องทําแบบไหนอ่ะมันไม่ใช่ได้แค่เรื่องเงินเรื่องความมั่งคั่งนะในทุกๆเรื่องของชีวิตของคุณ คุณมีคุณโชคดีที่คุณมีลูกที่เป็นสุดยอดที่สุดนะของโลกอย่างเงี้ยคุณจะต้องทําตัวยังไงคะคุณต้องภูมิใจในตัวลูกคุณไหมคะอืคุณแอคชั่นออกมาเลยนะคะแล้วสิ่งนั้นมันจะบังเกิดค่ะความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังนะคะเออเน,นี่ยคือสิ่งที่โค้ชอยากจะบอกคุณและสิ่งสําคัญนะคะในการที่โค้ชจะบอกแก่นแก่น แกนตัวนี้สําคัญมากนะคะในการใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะต่อให้คุณแอคชั่นอะไรเต็มที่ทุกอย่างเหมือนที่โค้ดบอกนะคุณตั้งโปรแกรมคุณทําดีมบอร์ดแล้วนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นเลยหากคุณไม่เข้าใจแกนนะคะแกนของการใช้กฎของแรงดึงดูดง่ายมากๆนะคะอ่าง่ายมากๆนะคะมีอยู่แค่2หัวข้อเท่านั้นอันนี้แถมให้นะคะอันนี้แถมให้นะอันนี้เป็นสิ่งที่โค้ดจะตระหนักรู้ตลอดเวลานะคะและจะไม่ทํา ไม่เขาเรียกว่าไม่ทําสิ่งที่มันไม่ดีไม่ทําสิ่งที่มันไม่ใช่นะในสองข้อนี้เลยนะคะสิ่งแรกนะคะคือคุณคือคุณนะคะต้องมีความสุขเข้าใจไหมคะออคือคุณต้องมีความสุขในทุกช่วงขณะค่ะนะสองค่ะคือคุณต้องสังเกตอารมณ์ตัวคุณนะคะให้อารมณ์ตัวคุณอยู่ในระนาบนะคะของความสุขค่ะ นี่นี่คือแก่นของการใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะบางคนไม่รู้นะคะพูดไปทําไปแอคชั่นไปนะคะแต่อารมณ์ฟ u i ลิ่งชุนเฉียวมุนงงโมโหนะไม่มีความสุขทำไมวันนี้กูเครียดจังเลยวะนั่นแหละค่ะ คุณกาลังอยู่ตรงข้ามนะคะกับแนวของจุดของแรงดึงดูดนะของกฎของแรงดึงดูดฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณนะคะอยากจะประสบความสําเร็จในชีวิตนะคุณต้องเริ่มเปลี่ยนนะคะจากการที่คุณต้องแอคชั่นนะด้วยภาษากายนะทาตัวเองให้มีความสุขนะขอบคุณในทุกๆสิ่งค่ะเมื่อคุณเจอเรื่องไม่ดีเข้ามาเนี่ยค่ะให้คุณขอบคุณนะมองหาสิ่งดีและขอบคุณค่ะขอบคุณมือถือนะที่ทําให้ฉันได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายนะทำให้ฉันเปิดโลกและมีชีวิตที่สดใสขึ้นอ่าขอบคุณเพื่อนดีๆนะที่รักระหว่างดี้กัับฉนมี ายค,คุณต้องเปลี่ยน,นะคะ่ะเปลี่ยนมุมมองค่ะแล้วก็ขอบคุณนั้นนะคะสิ่งที่สามคุณต้องขอบคุณคุณต้องแอ d e s t e e นะคะคือการสวมการเป็น,นะคะ่ะนอกจากการสวมการเป็นแล้วสิ่งสาคัญหรือหัวใจสาคัญในการใช้กฎของแรงดึงดูดคือตัวคุณต้องมีความสุขนะคะแล้วต้องสังเกตอารมณ์ตัวคุณให้อยู่ในระนาบของความสุขเท่านั้นนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณหลุดเฟรมนะหลุดความรู้สึกมโมโหชุนเฉียวเสียใจร้องไห้ดรามา่าเมื่อนั้นนะคะคุณอยู่ตรงข้ามนะคะ กับกฎของแรงดึงดูด สิ่งที่คุณตั้งหวังมันจะมาช้านะคะถ้าถ้าสิ่งที่คุณตั้งหวังคุณตั้งใจแล้วนะคะคุณต้องสังเกตตัวเองนะคะและปรับเปลี่ยนในตรงนี้นิดเดียวนะถ้าคุณเข้าใจแก่นข้อนี้นะคุณก็จะรักษาอารมณ์ตัวคุณให้อารมณ์ดีสดชื่นหน้าเด็กลาล่าชีวิตดีดีแค่ทำไมมันง่ายจังเลยเจืความสําเร็จเนี่ยอุ้ยทําไมความรักมันดีอย่างนี้นะคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนานะคะถ้าคุณรู้แก่นนะของการใช้กฎของแรงดึงดูดตัวนี้นะคะมันเป็นสูตรสาเร็จนะ กฎมันก็คือกฎนะคะถ้าคุณรู้สูตรแล้วนะคะคุณรู้สูตรทางลัดนะคณิตคิดเร็วมีทางลัดให้แค่เนี้ยคุณเข้าใจกับมันคุณอนุญาตให้ตัวคุณนะคะมีความสุขสนุกนะคะแล้วก็สังเกตพฤติกรรมตัวเองนะโดยเฉพาะ f e ล l i n g นะอารมณ์เป็นตัวสําคัญมากนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีอารมณ์คุณมัวแล้วแล้วก็นะคะเมื่อนั้นคุณไม่ได้อยู่ในแนวระนาบของกฎของแรงดึงดูดที่จะทําให้คุณประสบความสําเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจโอเคไหมคะ โอเคถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์นะคะกดติดดาวโค้ดด้วยเพราะว่า ไม่รู้ว่าโค้จะมาเมื่อไหร่นะชอบเซอไพ์คลิปนะคะฉะนั้นเนี่ยคุณกดไลค์กดแชร์กดติดดาวไว้นะคะเพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนไทยได้วยกันให้เขานะได้มีชีวิตที่มีความสุขไม่ต้องอมทุกข์นะคะเพราะว่าวันนี้ชีวิตเราเราลิขิตได้ค่ะคุณชีวิตเราเราลิขิตได้ค่ะคุณขาไม่ต้องนะคะโทษฟ้าโทษด,ดินค่ะโทษตัวคุณคะ่ะถ้าคุณไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงนะ,ะเมื่อคุณรู้แล้วนะคะอันนี้ยิ่งกว่าถูกแจ็คพอตอีกค่ะเพราะเมื่อชีวิตคุณมีความสุขสิ่งดีๆต่างๆมากมายจะตาาาามมาหคาคคุณุณณอย่่งไ like, รขีดกะ อย่างไลรขีดจากัดครับคุณขาโอเคไหมคะอืมโอเคไหมคะ สิ่งที่โค้ดเอามาบอกคุณวันนี้นะคะโค้ดไม่ได้อยากได้นะเงินจากคุณนะโค้ดไม่ได้อยากได้อะไรจากคุณนะคะโค้ดมีแต่ความปรารถนาดีมาให้คุณและโค้ดก็มั่นใจนะว่าคุณสมคัญได้วันนี้จงลิขิตชีวิตตัวคุณซ้กนะคะไปดูบทเรียนในวันที่หนึ่งนะสองสามี 2, 3, นะและปฏิบัติตามนะคะวันที่หนึ่งสำคัญมากในการเคลียร์จิตที่ชิดโปรแกรมนะคะเพราะว่าวันนี้ถ้าเราไม่เคลียร์จิตแล้วเราเปิดรับการฟังได้ไม่ร้อยนะพอได้ไม่ร้อยเราก็จะไม่ เอาไปทาแล้วก็สำลิจผลน้อยฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่โค้ชอยากได้อยากได้ยินนะคะคือการที่คุณมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นคือการที่คุณกลับมาบอกโค้ชว่าเฮ้ยโค้ชไปทําตามโค้ชแล้วชีวิตดีขึ้นแฟนรักมากขึ้นคุณเป็นแม่ที่ลูกลักคุณมากขึ้นนะคุณ ประสบความสาเร็จในหน้าที่การงานของคุณนะคุณมีความสุขในทุกด้านของชีวิตนะเนี่ยค,คือสิ่งที่โค้ชอยากได้จากพวกคุณนะคะไม่ต้องมาให้อะไรโค้ชนะคะสิ่งที่โค้ชอยากได้อยากให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆนะคะนะรักพวกคุณทุกคนเลยยัไงไงฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจสำหรับเพลงนี้นะคะเราต้องการให้คนไทยนะทำงานแบบมีความสุขสนุกนะที่สำคัญคือมั่งคั่งรำ่ำรวยได้มันไม่ได้ยากแบบนั้น ถ้ามีใครที่เขามาบอกคุณว่างานที่ทํามันต้องอดทนนะมันต้องยากนะมันต้องเหนื่อยหน่อยนะมันต้องทําหามรุ่งหามถ้าหน่อยนะอันนี้นะคะบอกเลยว่าผิดนะคะอ,อ,อาจารย์ของอาจารย์นะคะครูบัฑิตอึ้งรังสีนะคะได้กล่าวไว้ว่าเมื่อไหรที่คนมาพูดแบบนี้กับเราแปลว่าเขาไม่ใช่ของจริงนะคะงานของจริงนะคะมันง่ายและสนุกมากกว่านั้นถ้าเรารู้จักกดของแรงดึงดูดนั่นเองนะคะโอเคไหมคะทุกคน มีความสุขและมั่งคั่งไปด้วยกันนะคะฝากไว้ในอ้อมซีดอ้อมใจด้วยสําหรับเพจนี้นะคะเสกเงินล้านด้วยความสุขและสนุกบายโคสิตานะคะโคสออกมาเป็นหลักฐาตนตัวเป็นให้คุณได้รู้นะคะว่ารายได้เจ็บหนักหนึ่งเดือนมันสร้างง่ายแบบนี้นะคะคุณถ้าคุณรู้ของกฎของแรงดึงดูดโอเคไหมลิฟยูทุกคนลิฟยูทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปเรื่องราวดีๆนี้ให้กับใครนะคะใครที่เพื่อนเราที่เขากำลังเศร้าอยู่เพื่อนเราที่เขากําลังหมดหนทางแล้วไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ฝากสกิดเท้าเบาๆนะคะว่ามาดูผู้หญิงคนนี้สินะชีวิตเธอจะมีความสุขขึ้นเอฝอากไว้ด้วยนะคะโอเคนะคะ